สวัสดีครับสวัสดี FC SOMYONG CARCENTER ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมเซลตุ้ยพามาดูรถเก๋งขนาดใหญ่อีกหนึ่งคันนะครับผมที่ราคาผมบอกเลยว่าจับต้องได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญรถรุ่นนี้นะครับผมใช้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับลูกค้าผมบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะครับเป็นขวัญใจหลายๆคนแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับผมเป็นเจนที่ 9 นะครับลูกค้าเป็นรถปี 2013 นะครับผมราคาผมเปิดให้เลยนะครับอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทฟรีดาวน์ผมบอกเลยว่ารถขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับผมเอามาหั่นราคาให้ลูกค้า SOMYONG CARCENTER ทุกท่านนะครับผมได้เอาไว้ใช้งานกันนะครับลูกค้าใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดใหญ่นะครับไว้เดินทางไว้ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือเอาไว้แบบใช้งานอย่างเงี้ยครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับออปชั่นผมบอกเลยว่าคันนี้จัดหนักจัดเต็มมีให้ครบทุกอย่างนะครับสมกับเป็นรถตัวท็อปในราคาล้านกว่าบาทกันเลยนะครับลูกค้านี่คันนี้นะครับผมมาด้วยสีขาวมุกนะครับลูกค้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมๆมีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยกิ๊บแน่นอนนะครับลูกค้าเดิมๆเดิมทุกจุดผมบอกเลยว่าเดิมๆไฟหน้านี่ดูเลยนะครับนี่ยังใสๆนะครับลูกค้า มีไฟ daytime running นะครับลูกค้านี่ทั้งเส้นแบบยาวๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้านี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วอย่างนี้นะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าสว่างตาแตกแน่นอนนะครับตอนกลางคืนแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้นี่ไฟ เขาเรียกไฟตัดหมอก โคตรใหญ่นะครับผมบอกเลยว่าโคตรใหญ่นะครับตัวนี้ก็สว่างตาแตกแน่นอนนะครับลูกค้าใน เวลาขับกลางคืนนะครับนี่ แล้วก็ออปชั่นภายนอกนะครับก็มีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับล้อแม็กนี่ล้อแม็กนะครับผมเราเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นล้อแม็ก BBS นะครับลูกค้าตัวนี้เป็นขอบ 17 เอ้ยไม่ใช่ครับผมเป็นขอบ 18 นะครับลูกค้านี่ขอบ 18 นะครับรัดด้วยยาง Bridgestone Potential นะครับลูกค้าตัวนี้เป็นรหัส 004 ครับลูกค้าเป็นรุ่นที่แพงที่สุดแล้วนะครับของ Bridgestone นะครับลูกค้าสวยๆผมบอกเลยว่ายางรุ่นนี้นุ่มเงียบรีดน้ำได้ดีนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวดูรอบๆตัวรถนะครับคันนี้ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับลูกค้านี่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับลูกค้านี่ ในรถระดับคลาสใหญ่แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนช่วงล่างโคตรดีโคตรนุ่มโคตรหนึบนะครับลูกค้ารุ่นนี้ คันนี้นะครับผมเป็นดิสหน้าหลังนะครับลูกค้านี่เป็นดิสหน้าหลังนะครับด้านท้ายของเรานะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยครับนี่ การออกแบบการลงตัวผมบอกเลยว่า Accord รุ่นนี้แต่งสวยมากๆเลยนะครับลูกค้า นี่สเกิร์ตรอบคันเซ็นเซอร์ถอยกล้องถอยมีให้ครบทุกอย่างนะครับลูกค้าคันนี้ไฟท้ายเดิมๆไฟท้าย LED เดิมๆนะครับลูกค้านี่ยังไม่เคยเปลี่ยนยังไม่เคยแกะโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบนะครับแผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สวยกิ๊บแน่นอนแล้วก็เลขทะเบียนสวยๆไปเลยนะครับลูกค้าคันนี้ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับในรถเก๋งราคาแค่ 499,000 บาทผ่อน 8,500 บาทได้ Honda Accord Gen ที่ 9 ไปครอบครองเดี๋ยวเราพาไปดูภายในนะครับว่าคันนี้สวยกิ๊บแค่ไหนนะครับไปกันเลยมาต่อที่ภายในนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถระดับผู้บริหารกันเลยนะครับลูกค้าออปชั่นนะครับมีให้ครบทุกอย่างนะครับนี่สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ามีให้ครบๆเลยนะครับนี่มาด้วยคอนโซลด้านหน้าของเรานะครับนี่เป็นลายไม้แบบนี่ทันสมัยมากๆเลยนะครับนี่สวยงามมากๆครับเดิมๆผมบอกเลยว่าเดิมๆทุกอย่างนะครับนี่พวงมาลัย multifunction cruise control อะไรมีให้ครบทุกอย่างนะครับลูกค้าแล้วก็เครื่องเสียงนะครับคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องเสียงระบบ touch screen นะครับนี่แล้วก็เวลาปรับเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นจอยสติ๊กนะครับลูกค้านี่ เลือกภาษาอะไรได้ทุกอย่างนะครับเชื่อมต่ออะไรได้ทุกอย่างนะครับลูกค้า นี่ สวยครับลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่าออปชั่นจัดมาให้หนักให้เต็มเลยนะครับลูกค้าครบทุกอย่างนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผมก็ระบบเกียร์เกียร์ออโต้ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ที่จุดบุหรี่นะครับลูกค้าตรงนี้มีที่จุดบุหรี่ นี่แล้วก็เป็น กุญแจนะครับผมเป็นระบบ keyless นะครับผมลืมบอกนะครับคันนี้รถผู้หญิงใช้แน่นอน 100% นะครับ ดูจากกุญแจนะครับผม ดูจากกุญแจแบบน่ารักเลยนะครับลูกค้านี่ถ้าผู้ชายห้อยแบบนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วแหละครับผม ดูเลยครับนี่น่ารักครับผมนี่กรอบครอบกุญแจ รับประกันเลยนะครับคันนี้รถผู้หญิงใช้มือเดียวป้ายแดงนะครับลูกค้าสภาพสวยกริบนะครับ book service ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับลูกค้านี่ book service สมุดรับประกันนะครับลูกค้า ยังอยู่ครบนะครับนี่คันนี้ เดิมๆผมบอกเลยว่าเดิมๆ 100% แน่นอนแล้วก็เบาะคันนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับลูกค้าแล้วก็สามารถเซตค่าความจำของคนขับได้นะครับลูกค้าคันนี้นี่มันก็จะมี2เซตให้นะครับลูกค้านี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมฝั่งด้านนี้นะครับนี่ ความจำว่าเรานั่งท่าไหนขนาดไหนนะครับผมก็สามารถเซตค่าได้นะครับลูกค้าแล้วก็ นี่แล้วก็สามารถปรับเบาะจากด้านข้างได้นะครับนี่ มีแอร์ข้างหลัง ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับลูกค้า ตรงนี้ก็จะมีที่เชื่อมต่อนะครับลูกค้านี่ มีที่เสียบสาย AUX สาย USB แล้วก็ power outlet นะครับลูกค้านี่อยู่นี่ 12 วัตต์นะครับแล้วก็มี อะไรเนี่ยมีซองผ้าป่าด้วยลูกค้า โคตรเท่ครับลูกค้ามีซองผ้าป่าด้วย สำหรับออปชั่นก็ภายในนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับลูกค้านี่ ม่านบังแดดมีไฟไหมรุ่นนี้รุ่นนี้ไม่มีไฟนะครับลูกค้า ไม่มีไฟนะครับแต่ว่าด้านนี้น่าจะไม่มีเหมือนกันนะครับลูกค้านี่ตรงนี้ก็ผ้าใสๆสวยๆกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปนั่งข้างหลังต่อเลยดีกว่านะครับว่านั่งข้างหลังมันออปชั่นมันโอเคแค่ไหนนะครับในการนั่งเป็นผู้บริหารเท่ๆลองดูนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปนั่งดู เดี๋ยวเรามานั่งดูข้างหลังดูนะครับลูกค้าผมบอกเลยนะครับว่า นั่งสบายมากๆเลยนะครับแบบ ดูครับนี่แอร์ด้านหลังมีให้นะครับนี่ มีแอร์ด้านหลังให้นะครับผม ตรงนี้ก็ อะไรเนี่ย นี่ที่วางแก้วตรงนี้ก็มีด้วยนะครับลูกค้า จะเท้าแขนอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะวางแก้วก็ได้นะครับแล้วก็มีช่องนิรภัยด้วยนะครับลูกค้าดูเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย ฮัลโหล สามารถแบบเวลาแบบยังไงล่ะ มันทะลุด้านหลังได้เลยนะครับนี่ทะลุฝากระโปรงด้านหลังได้เลยนะครับช่องตรงนี้นะ โอเคครับผมก็โอเคดีนะครับผมด้านนี้แล้วก็ลืมบอกเลยนะครับรุ่นนี้นะครับผมมีม่านให้ด้วยนะครับนี่ เป็นไง เวลาเราแบบต้องการความส่วนตัวนะครับเราก็ดึงม่านขึ้นได้เลยนะครับผมม่านหลังก็มีนะครับนี่ถ้าม่านหลังเราก็กดปุ่ม นี่ เป็นไงเป็นอัตโนมัตินะครับลูกค้านี่สามารถกดปุ่มได้เลยนี่โอเคไหมครับผมนี่ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดใหญ่นะครับไว้เดินทาง ไว้เดินทางไว้ไปกินไปเที่ยวอย่างนี้ครับผมก็แนะนำคันนี้เลยนะครับนี่ Honda Accord นะครับคันนี้เครื่อง 2.0 นะครับลูกค้าเป็นตัว EL ปี 2013 นะครับราคา 499,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทฟรีดาวน์นะครับลูกค้าผมบอกเลยว่ามีคันเดียวเท่านั้นนะครับ Honda Accord เป็นรุ่นที่หายากนะครับผมบอกเลยว่าราคาก็ไม่แรงนะครับลูกค้านี่รุ่นนี้นะครับผมเอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องนะครับว่าสวยกิ๊บแค่ไหนไปกันเลยครับมาต่อที่ห้องเครื่องกันนะครับคันนี้นะครับผมเป็นเครื่อง 2.0 นะครับลูกค้าหรือว่ารหัส K20 นะครับตัวนี้สภาพเครื่องนะครับเดิมๆทุกจุดผมบอกเลยว่าไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับลูกค้าสภาพเดิมๆดูครับนี่พวกเม็ดอาร์คพวกนี้ยังอยู่ครบทุกตัวนะครับลูกค้าไม่มีชนมาแน่นอน 100% นะครับคันหน้าเดิมๆรถไม่เคยชนไม่เคยแปะมา 100% นะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมนี่มี เขาเรียกว่าค้ำเครื่องให้นะครับตัวนี้ก็เวลาขับขี่เครื่อง มันจะไม่โยนนะครับลูกค้านี้ก็ดูดีเลยนะครับแล้วก็นี่มีโช้คให้ด้วยนะครับนี่โช้คค้ำฝากระโปรงหน้านะครับลูกค้านี่แผ่นระบายความร้อนแผ่นกันความร้อนก็ยังแบบใสๆกิ๊บๆอยู่เลยนะครับลูกค้านี่ ใครได้ไปนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้รถสีขาว ได้รถขนาดใหญ่ราคาไม่แพงผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,500 บาทนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้ฟรีดาวน์นี่ฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างจัดได้เต็มแน่นอน 100% นะครับผ่อน 8,500 บาทออกง่ายๆนะครับออกได้ทุกอาชีพแน่นอน 100% นะครับลูกค้าอยู่ที่นี่สู้ทุกคันดันทุกเคสแน่นอนถ้าใครสนใจนะครับรถคันนี้นะครับก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0984696699 นะครับ SOMYONG CARCENTER สาขาโนนหงทองอยากดูรุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยยังไงก็ฝากเจ้า Honda Accord 2.0 EL ปี 2013 คันนี้ไว้ด้วยนะครับลูกค้ายังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ